การจับกุมทามาร่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่น่าตกใจ ตำรวจบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอ และความรู้สึกที่พวกเขาได้รับ คือกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นโลหะบางอย่าง พวกเขาพบร่องรอยคราบเลือดตามพื้นและผนัง ทุกซอกทุกมุมของบ้าน ที่เคยเป็นที่พักพิงของคุณยายคนหนึ่ง บัดนี้กลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมแห่งความตาย แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือการค้นพบไดอารี่สีดำของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นว่าภายใต้รอยยิ้มของหญิงชรานั้น มีความมืดมิดที่ไม่อาจหยั่งถึงซ่อนอยู่ ภายในไดอารี่มรณะเล่มนั้น ทามาร่าได้บันทึกเรื่องราวการฆาตกรรมของเธออย่างละเอียด เธอไม่ได้เพียงแค่เขียนถึงเหยื่อรายล่าสุด แต่ยังรวมถึงเหยื่ออีกหลายราย ที่ตำรวจไม่เคยรู้มาก่อน เธอเขียนไว้ว่า ฉันฆ่าเพื่อนสนิทของฉัน ตัดหัวเขา รวมแล้วมีผู้ที่เป็นเหยื่อของเธอทั้งหมด 11 ราย หนึ่งในนั้นมีรายชื่อของอเล็กเซ สามีของเธอรวมอยู่ด้วย หลังจากตำรวจได้ข้อมูลจากไดอารี่มาแล้ว ก็ออกตามหาร่างของผู้เสียชีวิตคนอื่นๆ ที่ถูกระบุไว้ในนั้น แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่เคยมีรายงานว่าตำรวจเจอร่างของเหยื่อคนไหนอีกเลย ยกเว้นร่างเดียวคือวาเลนตินา ยูลาโนวาที่เป็นเหยื่อรายล่าสุด และร่างของเธอถูกพบว่าซุกอยู่ในถุงขยะ ทิ้งอยู่ใกล้กับบ่อน้ำในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพียงเท่านั้น